'Cause I could be the rain in your desert sky. I could be the fire in your darkest night. I could be your curse or your
สวัสดีครับพบกับผมป๊อปริมเส้นฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับก็มาวิเคราะห์บอลให้สองคู่เหมือนเดิมนะครับเมื่อวานนี้ก็ happy กันไปนะครับมีหลุดทางด้านแมนซิตี้ไปหนึ่งตัวนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแมนซิตี้เนี่ยนะครับครึ่งแรกเนี่ยมาอย่างเหนือนะฮะแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยโดนสองประตูรวดเลยนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งเป็นลิเวอร์พูลนะครับก็มาเต็มนะฮะก็ สองศูนย์ นะครับลิเวอร์พูลนะครับวันนี้นะครับก็คู่แรกเนี่ยนะฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะพบกับทางด้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าในลีกเนี่ยนะครับและล่าสุดเลยเนี่ยนะครับแมนยูเนี่ยนะครับกดเลสเตอร์ไป ห้าสอง เลยนะครับแล้วก็ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยแมนยูก็ชนะเลสเตอร์มา สามศูนย์ เหมือนกันนะครับเล่นในบ้านเนี่ยนะครับเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะไว้ใจได้นะครับแล้วตอนนี้เนี่ยฟอร์มแมนยูเนี่ยก็เริ่มกลับมาดีแล้วนะครับอย่างที่ทุกท่านเห็นกันนะฮะตั้งแต่เปลี่ยนฮาร์กออกไปเนี่ยนะครับก็วันนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าแมนยูเนี่ยวันนี้เนี่ยน่าจะเก็บแต้มได้อีกเหมือนเคยนะครับคู่นี้นะครับต้องบอกเลยว่าเกรดบอลนั้นเนี่ยนะครับยังห่างกันอยู่หน่อยๆนะครับเพราะว่าผีแดงเจ้าบ้านเนี่ยห้าเกมหลังมาผลงานนั้นเนี่ยก็ยังดีขึ้นมาหน่อยๆนะครับหลังจากเปลี่ยนโค้ชชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับลีกเองเนี่ยก็ยังแย่เพราะว่าอยู่อันดับที่สิบสามนะครับถ้าดวลกับทีมเยือนอีกฝั่งเลสเตอร์เนี่ยห้าเกมหลังมานี้เนี่ยนะครับก็ไม่ห่างไกลกันนะนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองนะครับตามมาไม่ได้ห่างมากนะครับอันดับที่สิบห้านะครับวันนี้เนี่ยเปิดให้ทางด้านเจ้าบ้านเนี่ยดีกว่าเนี่ยผมมองว่าก็น่าจะดีกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยการคุ้นเคยนะครับการอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็แมนยูตอนนี้เนี่ยฟอร์มก็กำลังกลับมาแล้วด้วยนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับเป็นทางด้านเชลซีจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับต้องบอกว่าสิงโตเนี่ยนะครับสิงโตน้ำเงินครามเนี่ยนะฮะกำลังเล่นได้กันด้วยนะครับกำลังเล่นกันได้นะครับกำลังเล่นด้วยกันด้วยความมั่นใจนะครับแล้วก็เพราะผลงานห้าเกมหลังสุดในถ้วยเนี่ยนะครับในของทุกถ้วยเนี่ยนะครับที่ชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งส่วนทางด้านอาร์เซนอลเองเนี่ยก็ออกแนวทรงๆนะครับโชว์ฟอร์มมาชนะสองแพ้หนึ่งเอ้ยชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองนะครับจากห้านัดเท่ากันนะครับแต่เชื่อว่าเกมนี้เนี่ยเชลซีจะได้เปรียบของทั้งเรื่องความคุ้นเคยนะครับแล้วก็เชื่อว่าพวกเขาเนี่ยจะมีพลังแฝงในการที่จะ กลับจัดการกับผู้มาเยือนได้นะครับวันนี้ก็ แมนยูนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งก็เป็นทางด้านเชลซีแล้วกันนะครับโอเคนะครับ